อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เรียนผู้บังคับบัญชา วันที่ 10 สิงหาคม 2568 เวลา 08.00 น. เป็นต้นไป ภายใต้การอำนวยการของนายฉลาดชิดชม นายอำเภอไพรบึง มอบหมายให้นายสุพินสายแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหนองสิม หมู่ที่ 9 ตำบลดินแดง
โอนเงินให้หน่อย
อำเภอไพรบึง
โอนเงินให้หน่อย
จังหวัดศรีสะเกษ
จับ
จัดกิจกรรมทำความสะอาด พัฒนาปรับภูมิทัศน์บริเวณถนนในหมู่บ้าน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายเด็ดนาคนี สอบต.ดินแดง นายสมนวนทวี ประธานอสม.ตำบลดินแดง นายอำพรจันทรา นายจตุพลเงินดี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อสม.คณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ